ตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ colorfulLife นะคะ วันนี้นามีโอกาสได้มาร่วมพูดคุยกับเจ้าของฉายาที่เขาใช้ขึ้นหัวหนังสือว่าเขาว่าค่อยบ้าค่ะ เขาบอกคนคนนี้มีคนว่าเขาบ้า แสดงว่าเขาจะต้องมีอะไรดีนะคะ ที่สามารถบรรจุลงไปในเล่มหนาๆเล่มนี้ได้ค่ะ ก็ขอต้อนรับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ค่ะ คุณวิมลกิจบำรุงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าถ้าเป็นคนไทยเองอาจจะไม่รู้จักชื่อนี้ แต่ถ้าไปที่ลาวใต้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณวิมล เพราะคุณวิมลเองนะคะ เรียกว่าได้ไปสร้างความเจริญได้ไปสร้างอุทยาน ทำให้ ลาวใต้ที่นั่นเป็นที่รู้จักเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าใครถ้าไปที่ลาวใต้จะต้องไปที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้ชื่อว่าอะไรคะที่นั่น
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันน้ำตกผาส้วม
น้ำตกผาส้วม
เขารู้จักกันแต่ว่าชื่อชื่อจริงๆเนี่ยคืออุทยานบาเจียง
ค่ะ เห็นบอกคำว่าบาเจียงนี่ก็เป็นชื่อของวีรบุรุษเหรอคะ
ครับ เป็นเป็นชื่อของคน ซึ่งเขามาตั้งชื่อเป็นเมือง เมืองที่นั่นถ้าเทียบกับบ้านเราคืออำเภอ
อืม ค่ะ
แล้วเมืองนี้เป็นเป็นเมืองที่แปลกก็คือมีนามสกุลด้วย
ค่ะ
ชื่อเมืองบาเจียงเจริญสุข
อ๋อ นามสกุลเจริญสุข <laughs> อ่า ถามนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงให้ฉายาคุณวิมลว่าคุณวิมลบ้า <laughs> ทำไมเพราะอะไรคะเนี่ย มันน่าจะมีที่มาที่ไป
ก็ ก็หลายหลายอย่างในชีวิตของผมที่ทำเนี่ย
ค่ะ อ่า
พวกชาวบ้านชาวเมืองเขาเล็งดูแล้วว่ามันขัดกับในการดำเนินธุรกิจ
อืม ค่ะ
เช่น ตอนเล็กๆแทนที่ผมจะไปบวช
ค่ะ
ผมถูกส่งเข้า ผมเป็นคาทอลิก
ค่ะ
ถูกส่งเข้าไปเป็นเณรเพื่อที่จะบวชในคณะ เซนต์คาเบรียล
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ผมควรจะเป็นเป็นนักบวชเป็นอธิการอยู่ที่เอแบคหรือที่เซนต์คาเบรียลหรืออัสสัมชัญ
ค่ะ
ผมก็กลับออกมาแล้วมาเรียนวาดรูป
อ่า ทำไมคะ อะไรที่ทำให้อยากมาเรียนวาดรูป
ก็มีอยู่วันหนึ่งตอนที่เรียนมศสามเนี่ย ครูที่สอนสมัยนั้นเขาเรียกครูวาดเขียนนะ
ค่ะ
เขาเห็นว่าผมทำคะแนนวาดเขียนได้ดีมากเขาเลยเรียกผมไปพบ แล้วเขาบอกว่าผมเป็นคนที่พรสวรรค์มากนะ
อืม
น่าจะได้เรียนศิลปะ
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีโรงเรียนศิลปะ ก็สอบถาม ท่านก็บอกว่าครูนี่แหละจบมาจากที่นั่น
ค่ะ
เรียนที่โรงเรียนเพาะช่างอยู่ตรงพาหุรัตน์
ค่ะ
ผมก็รู้อยู่แค่นั้นน่ะ
อืม
แล้วผมก็ลาออกเลย แล้วก็มาเรียนที่นั่น ซึ่ง ทางบ้านก็ไม่เห็นด้วย
อืม
ทางบ้านก็อยากให้ไปเรียนที่ที่มันมีอนาคตสดใสในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ว่าผมมาเรียนวาดรูปแล้วจะไปทำอะไรกิน
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนก็ได้ ให้ความจำกัดความว่าถ้าผมไปเรียนวาดรูปแล้วผมต้องไว้หนวดยาวไว้ผมยาวเนี่ย
อา
ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่
คุณพ่อก็ไม่ยอมสิคะอย่างงี้
ไม่ยอม
ค่ะ
แต่ผมก็ได้ พยายามต่อสู้มาด้วย ได้เงินเล็กน้อยที่ ที่ถ้าสมมติว่าผมไปเรียน
อัสสัมชัญ
อัสสัมชัญพาณิชย์
ค่ะ
ผมจะได้เงินเดือนละหกร้อยบาท
ค่ะ แล้วถ้าเรียนเพาะช่างล่ะคะ
<laughs> ได้อาทิตย์ละ ห้าสิบบาท
อาทิตย์ละ ห้าสิบ บาท เดือนหนึ่งก็ได้แค่ สองร้อย
สองร้อย
ยังไม่ถึงครึ่งของ หกร้อยเลย
ฮะ แล้วต้องไปรับทุกอาทิตย์
ค่ะ คือคุณพ่ออยาก
แต่
ไม่อยากให้เรียนว่างั้นเถอะอยากจะให้ออกมา
อ่าก็ บีบทางอ้อม
แล้วเราออกไหมคะ
ไม่ออก
อ้าว
ผมเวลาเรียนเพาะช่าง พอ ตอนนั้นมันมีสองรอบ
ค่ะ
พอเลิกเรียนรอบเช้าผมก็ไม่กลับบ้านผมก็นั่งอยู่หน้าโรงเรียนอะรอให้มืดแล้วถึงกลับบ้าน
อืม ค่ะ
ว่าถ้ากลับไปก็มีแต่คนสบประมาทว่ามึงจะไปทำอะไรกินว่ามึงเรียนวาดรูป
อา ค่ะ
แต่มันก็เป็นข้อดีที่ว่า สมัยนั้นใครต้องการเด็กไปเขียนป้ายไปจัดตกแต่งหน้าร้านเขาก็จะมาหาที่โรงเรียนเพาะช่าง
ค่ะ
ก็จะเจอผมมานั่งอยู่หน้าประตูทุกวันน่ะ
อา
ผมได้รับงานแล้วก็ได้เงินไปเรียน
อืม
เราก็ทำสคสบ้างพิมพ์เสื้อบ้างอะไรบ้างจนรอด
ก็สามารถ ที่สามารถจะอยู่แล้วก็เรียนได้อย่างมีความสุข แล้วคือมีงานทำด้วย คือมีรายได้จากการที่ทำงานศิลปะ
โอ้ สมัยนั้นผมจำได้ว่าผมเรียนจบปีที่ห้าเนี่ย
ค่ะ
ผมมีเงินฝากธนาคารกรุงเทพสาขาพาหุรัตน์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ปีไหนคะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
สองพัน โอ้โฮ
ซื้อรถโตโยต้าโคโรล่าได้หนึ่งคันครึ่ง
จากการที่เรียนวาดรูปเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ทำงานพิเศษ
ค่ะ ก็คือเอาวิชาที่วาดรูปนี่แหละ ศิลปะตรงเนี้ย ไปทำงานพิเศษ ก็เลยมีเงินเก็บขนาดนั้น
เขียนสคสขายเขียนภาพประกอบหนังสือเด็ก
อา ค่ะ
ไปรับจ้างเขียนป้ายไปทำทุกอย่าง
อา แล้วมีอีกที่หนึ่งนะคะที่น่าสนใจ เพราะว่าได้อ่านประวัติคร่าวๆที่ว่าตอนที่มีปัญหาแล้วก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมัน แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นช่วงหนึ่งที่ว่าไม่มีเงินเลย
คือคืออย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปเยอรมันพอผมจบเพาะช่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงก็ตั้งใจจะเป็นครูนะ
ค่ะ
ตอนนั้นที่สวนกุหลาบข้างๆเพาะช่างเนี่ยเขาให้ผมบรรจุ
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์บางประการที่สมัครใจแล้วก็ไม่บรรจุก็เลยไปตั้งรกรากกับภรรยา
ค่ะ
ที่พัทยา แล้วก็ไปทำกิจการจน เจริญรุ่งเรืองก็มีเงินเยอะตอนนั้นมีเงินเป็นล้านๆแล้วนะ
อา
แต่ว่าเราเห็นว่า ไอ้ตัว ไอ้ตัว ชีวิต ที่นั่นเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมาะกับเด็ก
ค่ะ
ตอนนั้นเรามีลูกสองคนเล็กๆก็ได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเราได้เดินทางไปยุโรป ก็ไปสำรวจดู ห้าหก ประเทศ
ค่ะ
ก็เห็นว่าเยอรมันเนี่ยดีที่สุดสำหรับเด็ก
อืม
ก็เลย กลับมาแล้วก็ขายธุรกิจทุกอย่างที่พัทยา
ค่ะ
มีฝรั่งคนนึงเป็นเยอรมัน
อา
ชวนไปเราก็นึกว่า
โชคดี
สวรรค์แน่ๆที่นั่น
<chuckles>
ไปแล้วพาภรรยาไปดู แล้วก็ไป ขายทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเอาลูกลาออกจากโรงเรียนแล้วไปอยู่ที่เยอรมัน
ค่ะ
ปรากฏว่า ภายในสามเดือน
ค่ะ
สวรรค์ที่เรานึกกลายเป็นนรกจริงๆเพราะว่าฝรั่งที่ชวนเราไปเนี่ยมันโกงเราหมดตัวเลย
ทำไมคะ อาเขาชวนไปทำธุรกิจอะไรคะที่เยอรมัน
ก็เราไปชวนไปแล้วก็ไปซื้อบ้านผมขายร้านจากที่พัทยาได้เงินไปก็หลายล้านบาท
ค่ะ
ชวนไปซื้อบ้านซื้อร้าน
อืม
ทำร้านอาหาร
ค่ะ
ปรากฏว่า ก็ร้านอาหารก็ถูก ปิด คือเขาก็ไปแจ้งว่าผมเนี่ยเป็นมาเฟียหนีคดีฆ่าคนตายจาก
อ๋อเหรอ
พัทยาไปแล้วก็ถูกปิดถูกอะไรโอ้ขึ้นลงขึ้นศาลกันแล้ว
ค่ะ
แต่ในที่สุดก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นมาได้เราอยู่ที่เยอรมันกันเจ็ดปี แล้ว
หมายถึงว่าแล้วเราทำอะไรคะตอนที่อยู่เยอรมันที่ว่าไม่เหลืออะไรแล้วที่เจอ ฝรั่งโกงเราไปแบบนั้น
ก็สู้แล้วก็มันมีลูกค้าเก่าๆที่อยู่ในนั้นผมเขียนอธิบายไว้หมดในหนังสือ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็จะได้รู้เรื่องราวนี้ในหนังสือเห็นบอกว่ามีโชค มีโชคด้วย เหมือนสวรรค์บันดาลอะไรบางอย่างไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผมถูกลอตเตอรี่ที่เยอรมัน
ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าหมดตัวแทบไม่เหลืออะไรเลยแต่เหมือนประมาณว่าอาจจะมีอะไรที่คิดดีทำดีอยู่กับตัวนะคะทำให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งที่ประเทศเยอรมัน ได้เงินมาเท่าไหร่คะตอนนั้น
ตอนนั้นได้เงินมาแปดล้านห้า
แปดล้านห้า
ครับก็จ่ายค่าทนงทนายไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
อ่า เรียกว่ายังยังยังโชคดีมากๆนะคะที่แบบมีอะไรที่แบบเหมือนเหมือนเทวดาเหมือนสวรรค์นี่หยิบยื่นมาให้เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งทำให้เราต่อชีวิตได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าแสดงว่าอยู่ที่นั่นกำลังใจทุกอย่างเมื่อว่าเราเจอวิกฤตอุปสรรค กำลังใจนี่ได้จากใครคะ
ก็จริงๆครอบครัวของเราอะนะเรา
ภรรยาแล้วก็ลูก
เราอยู่ด้วยกันสี่ชีวิต
ค่ะ
ก็ อยู่ด้วยกันทนทุกข์ทรมานด้วยกันกินปลากระป๋องกินจับฉ่ายด้วยกันเป็นปี
เจ็ดปีที่นั่น
ครับ
ค่ะ
แต่แต่กินปลากระป๋องกันอยู่ปีกว่า
ค่ะ
<laughs> ลำบากมาก
คือเราไม่มีตังค์เราไม่มีเงิน
โอ้โห ปลากระป๋องเขาเลี้ยงแมวนะครับเมืองฝรั่ง
เราเอามากินเออ
ลูกผมนี่รู้จักหมดว่าปลากระป๋องยี่ห้อไหนรสชาติเป็นไงบอกได้เลย
อา แล้วยังไงคะแล้วพอเราอยู่เยอรมันแล้วยังไงสุดท้ายเรากลับมา
ก็ ถูกลอตเตอรี่แล้ว กลับเลยดีกว่าไม่อยู่แล้วมันไม่ใช่สวรรค์นะมันนรกชัดๆก็เลยกลับมา
ค่ะ
พอกลับมาก็มา พักสักระยะหนึ่ง แล้วก็มาช่วยทางครอบครัวเนี่ยทำงานที่เขาจัดสรรที่ดินทำอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่ผมก็มีความรู้สึกว่างานนั้นมันไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกกับ ความชอบของเรา
ค่ะ
แล้วก็มีคนชวน ให้ไปลงทุนเรื่องท่องเที่ยวที่เรามีประสบการณ์ที่พม่า ไปแต่พม่านี่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วการเมืองคงจะอีกนาน
ค่ะ
เขมรก็ชวน ก็ไป ก็ไปดูแล้วไม่ชอบไปจำปาสัก ไปถึงจำปาสักเอ๊ะเข้าท่านะเพราะว่า เข้าใจกันได้หมด
อืม
ดูตลกอะไรก็หัวเราะเหมือนกันเลยอาหารการกินต่างๆคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องใช้ล่าม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปสำรวจแล้วก็ไปเจอที่แปลงหนึ่ง เดิมทีเดียวเขาชวนผมไปเทคโอเวอร์โรงแรมที่เป็นวังเก่า แต่ในที่สุดเรามาเจอที่แปลงเนี้ยก็เลยขอรัฐบาลว่า ผมโรงแรมไม่เอาแล้วนะครับ ผมขอที่แปลงเนี้ย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ป่าเสื่อมโทรมและไม่มีใครมองเลยอยู่ไกลมาก แล้วผมจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ธรรมชาติและอนุรักษ์วัฒนธรรม
อืมนั่นก็คือที่ประเทศลาวนั่นเองที่ปัจจุบันเนี่ยใช้ชื่อว่าเป็นอุทยาน
ลาวใต้ นะฮะ อุทยานบาเจียง
ป่าเจียงนะคะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเคยไปแล้วแล้วก็ใครถ้าไปที่นั่นก็ต้องไปแวะที่นี่
ครับ ครับ
ที่อุทยานป่าเจียงต้องบอกว่าได้รับการฟื้นฟูได้รับการ ดูแลไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เท่านั้นนะ คนในชุมชนนั้น ชาวเผ่าที่นั่นเห็นบอกว่าเนื้อที่ตรงที่ไปดูไว้ตรงนั้นมันพันกว่าไร่เหรอคะ
ประมาณพันไร่ทางรัฐบาลให้เราพันไร่แต่ว่าผมใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่
ค่ะ ค่ะ
และที่เหลือเนี่ยผมปลูกป่า
อืม
รักษาไว้เต็มหมดผมปลูกต้นไม้เข้าไปถ้านับถึงวันนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าหมื่น ต้น
ค่ะ
ปลูกผลไม้ปลูกตะขบปลูกตำลึงปลูกไผ่ทุกชนิด
ค่ะ
ปลูกขนุนเข้าไป หนึ่งพันสองร้อย ต้นปลูกต้นสำรองเข้าไปหนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
ต้น
ค่ะ
ปลูกทุกอย่างเข้าไปแล้วก็สงวนไม่ให้เขาจับปลาไม่ให้เขายิงนก
อาๆ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราไปสำรวจ ไปเห็นว่าวัฒนธรรมพวก ชนเผ่าต่างๆในประเทศลาวทางใต้เนี่ย
ค่ะ
คือในประเทศลาวเนี่ยมันมีหกสิบแปดเผ่า
ค่ะ
แต่ทางใต้ที่ผมไปสำรวจเนี่ยประมาณยี่สิบเผ่า
ค่ะ
ผมเห็นว่ายังมีเอกลักษณ์อยู่หลายหลายเผ่าที่สมควรที่จะส่งเสริมและเก็บรักษา
ค่ะ
ผมก็ไปขออนุญาตทางรัฐบาล ซื้อบ้านเก่า
อืม
แล้วก็ บางบางหลัง ปลูก ถ้ายังมีช่างก็ปลูก
ค่ะ
แล้วก็เก็บของ ที่เป็นงานฝีมือต่างๆทำพิพิธภัณฑ์
อืม
แล้วก็ไปเอา พวกชนเผ่าต่างๆที่ยัง หลงเหลืออยู่เนี่ย เราเอามาอุปการะ
ค่ะ
อยู่ในโครงการของผมโครงการของผมเนี่ยพนักงานของผมประกอบด้วยชนเผ่าล้วนๆเนี่ยสิบสามเผ่า
ค่ะ
แล้ว มีทุกอายุอายุมากที่สุดปัจจุบันในแปดสิบสี่ปี
เหรอคะ แล้วแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครไปที่อุทยานแห่งนี้ก็จะเจอชนเผ่า
ใช่ครับ
ทางลาวใต้
เขาอยู่ในโครงการผมเลี้ยงดูหมดอบรม แล้วก็ให้เขาทำงานฝีมือให้เขาทอผ้าให้ทำของเล่นให้จักสานแล้วก็ขายเอาเงินไป
อา ค่ะ ค่ะเขาก็ยังแต่งตัวในเหมือนใน
โอ้นุ่งนุ่งผ้าเตี่ยว
ชุด ชุดเผ่าเขาเลยใช่ไหมคะก็คือเป็นการอนุรักษ์เลยเหมือนกับว่าถ้าใครได้ไปเที่ยวที่ทางลาวลาวใต้ที่นี่ก็จะเห็นเหมือนประเพณีย้อนไป
แบบโบราณ ย้อนไปร้อยปี
ร้อยร้อยปีเหรอคะ
ใช่ครับ ผม ผมถามลุงคนที่อายุมากที่สุดเนี่ยว่า
ค่ะ
ทีแรกลุงก็ถามผมก่อนว่า เฮียจะให้ลุงมาอยู่ สิให้ลุง เฮ็ดหยัง
พูดเป็นภาษาลาวใช่ไหมคะ
สิให้ลุงเฮ็ดหยังลุง
เฮ็ดหยังจะให้ลุงทำอะไร
ลุงเฒ่าแล้ว
ลุงแก่แล้ว
ผมก็บอกว่า ลุง นั่งคิดดูซิว่าตอนลุงเป็นเด็กๆเนี่ยลุงร้องเพลงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วลุงมีของเล่นอะไร ยังทำเป็นไหมจำได้บ่
อืม
แล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายของลุงเนี่ยเขาแต่งตัวยังไง
ค่ะ
แล้วเราก็ไปซื้อ ไปซื้อผ้าเตี่ยวโบราณได้มาผืนหนึ่งแล้วก็มาหาคนทอ
ค่ะ
ทอแล้วก็แบ่งให้พวกที่ ที่เขาจะมาอยู่เผ่าคล้ายๆกันนะนุ่งเนี่ยผมจ้างเขาทอใหม่ซื้อฝ้ายซื้อสีไปย้อม
ค่ะ
แล้วก็ สนับสนุนเรื่องทุน
ค่ะ
ให้เขาเอาเด็กมาฝึกร้องเพลงซื้อกลองให้ซื้อเสื้อผ้าให้
ค่ะ
แล้วก็มีวงการแสดงแล้วก็หลายหลายเผ่าเนี่ย ไปพบเขา ก็ขออนุญาตทางบ้านเมือง
ค่ะ
แรกๆเขาก็ไม่ไม่เข้าใจผมนะว่าเอ๊ะ
ว่าทำเพื่ออะไร
อีตานี่แก
ใช่ไหม
มาทำอะไรวะ
<chuckles>
คือไม่มีคนทำนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนผมไปพบเนี่ยพวกชนเผ่าก็นุ่งเกงยีนใส่เสื้อยืดหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วผมจะชักชวนให้เขามา ใส่ผ้าเตี่ยว แล้วทอผ้าอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องว่าผมบ้าแล้ว
อืม <chuckles>
แล้ว แม้กระทั่งคนที่มาอยู่ในหมู่บ้านผมเนี่ยเขาว่า
ค่ะ
ทำไปแล้วจะได้อะไร
ค่ะ
ผมบอกอาณาแล้วเดี๋ยวเฮียจะพาคนเข้ามาแล้วคนเขาเห็นเขาสวยเนี่ยเขาชอบเขาก็ซื้อไปแล้วลุงก็ได้เงิน
อืม
ผมเลี้ยงดูเขาหมด
ค่ะ
เจ็บป่วยรักษามียาบำรุงมีวิตามิน ทุกคนจะได้รับยาถ่ายพยาธิปีละครั้งมีวิตามินเสริม
อืม
<laughs> มีอะไรอะไร
ค่ะ ที่อุทยานแห่งนี้เปิดที่ว่าฟื้นฟูเสร็จเปิด